ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่สินสมบัติเหมือนเดิมนะครับ โอ้ช่างเม้งไม่ไปถึงไหนเลยครับวันนี้ <laughs> หมดไปครึ่งกระป๋องแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาแล้ว สีโป๊หมดไป3กระป๋องแล้ว นี่เรามาทำงานซ้ำซ้อนเราจะไม่ต้องมาเก็บเนี่ยเสียเวลาด้วย
ใช่ ไม่ค่อยได้หิน
อันนี้ก็อยู่ระหว่างเก็บงาน นะครับอันนี้คือกระบะเก่านะครับ กระบะเก่าแต่เรามาทำใหม่ก็สีสันเฉียวโฉบดีเหมือนกัน วันมะรืนนี้น่าจะได้ออก อันนี้เดี๋ยวเก็บเคลือบแลกเกอร์อีกสักนิด แลกเกอร์ยังไม่ได้เคลือบ โล่ยังไม่ได้ติด
หินน่ะรวมเบ็ดเสร็จอะทั้งหมดมัน19แล้วนะ
ฮะ
ผมตัก9คิวนะเมื่อเช้าเนี่ยหินน่ะ เบ็ดเสร็จตกเท่าไหร่บาทผมตักรู้ไหมเอาเนี่ย
วันนี้เราก็ เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับอาทิตย์นี้จะได้ออกไป2 คัน อาทิตย์นี้ก็เหลืออยู่อีกแค่2 วันนี้ <laughs> จะหมดพอดีเลย แม่มันน่าจะมีวันอาทิตย์พี่ของวันอาทิตย์อีกสักวัน
แม่ อาทิตย์นี้2 วันก็เอาอีกสักอาทิตย์หน้าเนี่ยแม่บอกเลย
<laughs> E11 C ครับรถยอดตำนาน
ก็คุณไปไหม
อันนี้ติดเครื่องไว้ทำไมเนี่ย จะเอาลงใช่ไหม ฮะ เอาลงเลยเอาลงเลย อาทิตย์หน้าได้ออกนะครับคันนี้สำหรับคันนี้ รถอยู่คลองมะนาวเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆรถเราก็คามือไว้เยอะมากเลย ต่อไปก็จะเป็นคันนี้ที่จะขึ้นดำไว้ ของเรานี่คงจะเก็บไว้ก่อนโอ้โหเอาไม่ทันจริงๆครับ งานเลยไม่ออกเลย อันนี้เราก็จะมาวางกระบะ เฮ้ยเอ็งออกได้อย่างมาตรฐานเลย ใช้ได้แน่เนาะ ออกได้อย่างมาตรฐานแล้วไม่เอาออกกันนะ
ไม่ออก ต้องเชื่อมอย่างนี้แล้วคือแกะปุ๊บแล้วก็เอาน้ำมาใส่นี่แล้วก็หย่อนลง
จะลงตามซองมันไม่ต้องไปบังคับอะไรด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ ฮะ ไม่ง่ายเดี๋ยวเอาดามค้อนใส่
อันนี้ก็คือการเก็บของเก่า มาเล่ากันใหม่นะครับเพราะว่ากระบอ
ยัดนี่แล้ว
กชุดของเขามันแกนน้อยไปเราต้องการแกนใหญ่
เอายัง
นี่ ตัวเล็กแกนใหญ่
นี่รอบนี้
มาตรฐาน
เชื่อมไม่เจอก็
อันนี้ก็จะเข้า ช่องอู่สีแล้วนะครับ
เชื่อมที่ก่อนเลย ไว้นั่นแหละแต่ที่คันนี้ก็ต้องเชื่อมเหมือนกัน
ผม อาทิตย์นี้ครับอาทิตย์นี้คือคบกันจริงๆนะครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับมาคบกันวันเสาร์ครับ
บาง
คนงาน
อันเขาก็ปาดอย่างนี้นะ เพื่อเขาจะทำตัวรองรับให้มันน้อย
อ๋อ ก็ได้
งั้นไปลองไปดูคันนั้นก็ได้นะเขาจะปาดอย่างนี้แต่ถ้าใหญ่แน่นอน
เอาแม่งใหญ่เลยหนักกี่กิโลช่างมันต้องการความแน่นหนาเดี๋ยวหาว่าช่างไม่เป็นอีก
บางคนเขาจะทำบางคนเขาจะปาดแค่นี้เนี่ยเปลี่ยนบางคนเขาจะปาดแค่นี้แหละแต่ให้นั่งอย่างนี้
เดี๋ยวหาว่าช่างไม่เป็นอีก
นั่งแค่นี้ บางคันเนี่ย
มาตรฐานไปเลย
เขาต้องเต็มอ่ะ ไอตัวนั้นปาดมันจะปาดหน่อยเดียวไอตัวนั้นปาดแค่นี้เองอ่ะ
ก็ขอจบ คลิป ช่องอู่สินสมบัติแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ครบกันจริงๆลาก่อนครับต่อคลิปหน้านะครับ